มาดู exercise B กันค่ะ จงเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันมาข้อละสามอัตราส่วน อ่านโจทย์แล้วนี่มันโจทย์ เด็กประถมชัดๆ เพราะว่า หาอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ย หนูก็แค่คูณเลขหารเลขนะคะ อ่า โอเค แต่ว่าหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะใช้การคูณมากกว่าการหารคนไม่ค่อยใช้หรอกเนาะ เอ่อ ข้อนี้ทำเองก็ได้ ง่ายมากเลย แต่คำตอบอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราจะใช้ตัวเลขอะไรคูณก็ได้ไง อะไรก็ได้เลยนะคะ โอเค เขาให้หาข้อละสามอันนะ งั้นตัวแรกข้อแรกนะคะ พี่ก็เลยเอา ถ้าใช้แม่สองมันก็คง มันก็คงจะง่ายเกินไปอ่ะ พี่ก็ใช้เป็นแม่ห้าบ้าง แต่หนูอยากใช้แม่สองก็ ก็ได้ ก็แล้วแต่ นี่พี่เขียนอะไรเนี่ย มันต้องหนึ่งคูณห้าสิ หนึ่งคูณห้านะคะ พี่ใช้ปากกาคนละสีด้วย ระหว่างตัวที่เป็นอัตราส่วนกับตัวที่เป็นตัวคูณ เนื่องจากว่า เอ่อ ถ้าหนูมาดูทีหลังเนี่ยจะได้รู้ว่า เออ มันมีขั้นตอนที่มาอะไรยังไงเนาะ อันนี้ก็ได้เป็นห้าต่อสิบ ได้แล้วอันหนึ่ง ชิลไหม ชิลบอกแล้วว่าทำเองได้ค่ะ โอเค ทำซ้ำเหมือนเดิม แต่เอาเลขอื่น คราวนี้พี่เปลี่ยนเป็นเลขสิบ จริงๆถ้าเกิดจะทำโง่ๆหน่อยนะคะ หนูก็คูณด้วยสอง สาม สี่ก็ได้ เลขน้อยๆนะคะ ทำได้หมดแหละ โอเค ระวังแค่อย่าคูณเลขผิดก็พอ โอเค สาม พี่คูณด้วย เปลี่ยนใจแล้ว ขอคูณน้อยๆไหม ไม่สองบ้างดีกว่า เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอา เปลี่ยน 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 เอาแม่สิบเอ็ด ยังไงเลขมันก็น้อยอยู่แล้ว ไม่ค่อยยาก เสียเวลาต้องเปลี่ยนสีปากกามากกว่า เป็นสิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง เห็นไหมหนูได้มาสามอัตราส่วนแล้วนะคะ งั้นก็มาเขียนกันซะหน่อยเนาะ อันนี้ได้เป็นห้าต่อสิบ ซึ่งก็เท่ากับสิบต่อยี่สิบ พี่แค่อยากเขียนสรุปเฉยๆไม่มีอะไร โอเค พี่ก็ว่าทำยากนะ ยังใช้เวลาไปแป๊บเดียวเองเหรอ ข้อสองลองมาแบบโง่ๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ พี่ใช้สองคูณสองคูณสามคูณสี่เรียงกันไป อันนี้คูณด้วยสอง โอเค เท่ากับสี่ต่อหก อ่ะ เอาสอง เขียนรอไว้ก่อน คูณสามบ้าง ก็เป็นหกต่อเก้า แล้วก็สองคูณ แปดต่อสิบสองปรากฏว่าคูณเลขผิดจบเลย เสียคะแนนแบบอนาถมาก โอเค ได้ละ เนี่ย เลยเอามาให้ทำแค่สี่ข้อเท่านั้นแหละ มันแค่เป็นการฝึกคูณซ้ำๆซ้ำๆเนาะ ห้าคูณ เก้าคูณ ขอเขียนรอหน่อยนะ คือรู้สึกขี้เกียจเปลี่ยนปากกาบ่อยๆ คูณนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 x นะ เครื่องหมายคูณนะจ๊ะ อ่ะ คูณเท่าไหร่ดีอะ เออ พี่ถามหน่อย คูณหนึ่ง เอ้ย คูณศูนย์ได้ไหมคะ อัตราส่วนที่เท่ากันห้ามคูณศูนย์นะ เออ เพราะว่าตอนนั้นหาพี่ไม่ได้พูดไว้ใช่ไหม ห้ามคูณศูนย์ ทำไม ทำไมถึงห้ามคูณศูนย์ เพราะถ้าคูณแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทุกตัวมันก็จะเป็นศูนย์หมดเลย make sense เนาะ แล้วหนึ่งคูณได้ไหม ได้แต่มันได้ตัวเดิม งั้นจะคูณทำไม ใช่ไหมคะ ก็ต้องคูณอย่างน้อยสองเป็นต้นไป แล้วก็ห้ามคูณจำนวนติดลบด้วย เพราะว่าอัตราส่วนเราคิดแต่จำนวนบวกนั่นเอง อ่ะ พี่คูณด้วยสามละกัน อันนี้คูณด้วยห้า อันนี้คูณสิบ แล้วแต่อารมณ์ที่พี่อยากจะคูณ โอเค อันนี้เป็น อ่า สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้คิดเลขธรรมดาไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ห้าสิบต่อเก้าสิบ อ่ะ เอามาเขียนซะหน่อย ไหนๆเขาก็ให้บรรทัดมาแล้ว แต่พอเขียนต่อเนื่องกันแบบนี้มันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนิดนึงเนาะ เขียนเป็นข้อๆแบบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นี้ดู ดูเข้าใจง่ายกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ โอเค อืม พี่ว่าพี่ก็พยายามถ่วงเวลาให้ข้อนี้แล้วนะ ยัง ยังใช้เวลาน้อยเลย เจ็ดต่อหนึ่งนะคะ โอเค เจ็ดคูณด้วย พี่คูณด้วยแม่สามละกัน เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคูณสามได้สาม เจ็ดคูณด้วย เรียงแม่เลยเป็นแม่สี่ ออกมาเป็นเจ็ดสี่ยี่สิบแปดคูณอีกสี่ เอ้ย ไม่ใช่ต่อสี่ เจ็ดคูณ แล้วก็พี่ใช้แม่ห้าค่ะ ก็ได้เป็นเจ็ดห้าสามสิบห้าต่อหนึ่งคูณห้าได้ห้าเนาะ เอามาเขียนเรียงกันนิดนึง อ่า จบ เป็นยังไงทุกคนสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากันเป็นแล้วนะคะ ง่ายๆเลยเนาะ